โอ้โหทุกคน นะครับ เมียทหาร กัมพูชานะครับทุกคนครับ ออกมานะครับอัดคลิปนะครับร้องไห้นะครับทุกคนครับกับ ลูกนะครับนะ ที่นะครับ สามีนะครับ เขมรนะครับไปเป็นทหารที่ชายแดนนะครับรบกับทหารไทยนะครับทุกคนครับ นะครับ อ่า นะครับ ไม่รู้ว่านะครับนะ เป็นสามีของเขาหรือเปล่านะครับหรือ นะครับอาจจะเป็นอ่าแค่ อ่า ญาตินะครับนะหรือว่ายังไงนะครับ ก็นะครับก็ได้ออกมาอัดคลิปนะครับร้องห่มร้องไห้นะครับ นะครับ น่าจะตุยแล้วหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจนะครับนะ ที่ หนุ่มหล่อทหารนะครับคนนี้นะครับ นะครับ ที่ได้ออกไปเอ่อที่ได้ไปนะครับ ไปหลบไปซ่อนนะครับแอบอยู่ในโขดหินนะครับ วันนั้นนะครับ ที่ ได้ยินเสียงนะครับ เอฟ สิบหก นะครับทุกคนครับก็เลยนะครับ ต่างคนนะครับต่างตกใจนะครับเสียง เอฟ สิบหก ครับก็หนีแตกตื่นกันไปนะครับนะ นะครับ ไม่รู้ว่า ทุกวันนี้นะครับยังอยู่รอดหรือเปล่านะครับนะหรือว่าตุยไปแล้วนะครับนะ นะครับ สาวเขมรคนนี้ก็อัดคลิปนะครับร้องไห้นะครับทุกคนนะ นะครับทุกคนครับ นี่นะครับ
ថ្ងៃទីប្រាំបីខែដប់ពីរ ពីរពាន់ម្ភៃប្រាំគេដាក់ហើយ ជិតដប់នាទីឯងវាលេងកំភ្លើងធំវាពេញហ្នឹង។
ตอนแรกยังห้าวอยู่นะครับนะพ่อหนุ่มคนนี้นะครับนะ ล่าสุดนะครับ น่าจะตุยไปแล้วนะครับนะ เพราะว่าสาวเขมรคนนี้นะครับ ได้ออกมาร้องไห้นะครับแล้วก็พร้อมเปิดวิดีโอนะครับ ถึงนะครับพ่อหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ นะครับน่าจะตุยไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับผมแล้วนะครับ ไอ้บอยนะครับนะหรือว่า จ่าบอยเขมรนะครับ นะครับ นะครับ น่าจะโกรธนะครับนะทุกคนนะน่าจะโกรธของฝั่ง ทหารไทยนะครับนะทุกคน นะครับ ที่นะครับทหารไทยนะครับ ไปยิงนะครับถล่มนะครับ อนุสาวรีย์รูปปั้นนะครับม้าทองนะครับของ ทหารกัมพูชาเนี่ยนะครับนะ จ่าบอยเขมรเนี่ยนะครับนะก็เลยนะครับ น่าจะโกรธแค้นนะครับโกรธแค้นทหารไทยมากนะครับนะ เพราะว่าดูจากสถานการณ์นะครับการการพูดนะครับนะ การพูดนะครับ มันบ่งบอกได้นะครับว่า บอยเขมรรู้สึก โกรธแค้นนะครับแทนทหาร บ้านตัวเองมากนะครับนะ นะครับ ถึงกับว่านะครับ แค่รูปปั้นนะครับสามารถนะครับ สร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับนะไม่ไม่ไม่แพงนะครับไม่แพง ไม่แพงนะครับ จะสร้างนะครับให้ ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับนะจะเอาให้ตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับให้ทน แรงนะครับ ไข่ เอฟ สิบหก ได้นะครับนะ นะครับ จ่าบอยมันก็เลยโกรธนะครับนะแค่นั้นนะทุกคนครับ อ่า ก็เลยนะครับ นะครับ จ่าบอยเนี่ยก็เลยออกมาอัดคลิปนะครับ เพื่อที่จะอ่า ปั่นนะครับชาวเขมรนะครับนะ นะครับให้ชาวเขมรเนี่ยนะครับ ไปบีบนะครับทหารกัมพูชานะครับนะครับนะ นะครับ จ่าบอยก็เลยนะครับให้เพื่อนนะครับเขมรนะครับคนนี้นะครับ ใครใครหลายคนน่าจะรู้จักนะครับอ่า หนุ่มเขมรคนนี้นะครับนะที่ออกมาปากดีนะครับว่าคนไทยนะครับ น่าจะมีคน รู้จักอยู่หรอกครับนะ นะครับ นะครับได้อัดคลิปนะครับ นะครับออกมาขู่นะครับคนไทยนะครับนะ นะครับ นะครับว่านะครับ จะให้นะครับทหาร กัมพูชานะครับนะ อ่านะครับนะ ยิงนะครับ พี เอช แอล นะครับศูนย์สามนะครับ มานะครับ ใส่เขื่อนนะครับเขื่อนเขื่อนใหญ่นะครับเขื่อนใหญ่ภูมิพลนะครับของประเทศไทยเรานะครับนะ หวังเพื่อที่จะให้นะครับน้ำเนี่ยนะครับนะ ท่วมคนไทยนะครับทุกคนครับ นะครับ เนี่ยครับดูสิครับนะว่าคิดอย่างเงี้ยนะครับนะคิดได้ยังไงนะครับนะนะครับ ถ้าเกิดนะครับเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันใช่ไหมครับ นะครับถ้าเกิดเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเขาจะไม่ทำกันแบบนี้นะครับนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปครับ
សុំបអាទំនប់ទឹកយៈនៅថៃហ្នឹងបាក់យប់ហ្នឹងបានអត់បាក់ថ្ងៃហ្នឹងបានអត់ព្រោះមានអារម្មណ៍ថាថៃពេលនេះវាអត់សូវគ្រប់ទឹកខ្លាំងអញ្ចឹងសូមមេត្តាណាសូមក្រសួងកម្ពុជាជួយចេញធ្វើការផងសូមឲ្យយប់ហ្នឹងបាក់ទំនប់ទឹកថៃហ្នឹងផងណាចាសូមអរគុណបាក់យប់ហ្នឹងទៅណាបាក់យប់ហ្នឹងទៅខ្ញុំសូមសំពះនេះខ្ញុំសូមអុជធូបទៀតនេះសូមឲ្យបាក់យប់ហ្នឹងទៅអាទំនប់ទឹកថៃហ្នឹងណា។
โอ้โหทุกคน ดูสิครับ อันนี้เป็นเขื่อนใหญ่นะครับเขื่อนใหญ่ภูมิพลนะครับนะ นะครับ ทุกคนลองคิดดูนะครับนะว่าถ้าเกิดว่า มันยิงขึ้นมาจริงๆนะครับนะ ว่า มันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะถ้าเกิดว่ามันยิงมาจริงๆนะ นะครับ
បងបងដែលកាន់ ប៊ី អឹម ម្ភៃមួយ អាដាក់អាតង់ណាដែលវាសំខាន់សំខាន់ណាដាក់ឲ្យនប់ទឹកវាទប់ថយទៀតកុំទុកវាណាវាអត់ដែរទុកប្រជាពលរដ្ឋយើងផងយើងទុកប្រជាពលរដ្ឋវាធ្វើអីដាក់ដូចគ្នាហើយចំណុចណាសំខាន់ដាក់វាងាប់ទាំងប្រទេសមើលអេមើលទៅដូចវាដូចបានចិត្តដល់ហើយឃើញទេវាធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋយើងដល់ណាដល់ណីទៀតបាទបងបងទុកធ្វើអីដាក់តាទំនប់ទឹកវាធំហ្នឹងបាញ់ឲ្យវាងាប់មកប្រទេសផងហ្នឹងពួកអាចយប្រាយយូរយូរទៅដាក់ផ្ទះប្រជាពលរដ្ឋឡើងខ្ទេចខ្ទីអស់ហើយប្រាសាទកំទេចអស់ហើយបងបងដៃកាន់ ប៊ី អឹម ម្ភៃមួយ ដាក់ឲ្យបងកុំទុកវាបាទពួកអានេះទុកវាយូរយូរទៅវាបានចិត្តឯងពួកអាចយប្រាយម៉ែវាបើឃើញពេលណាឃើញនៅពេលហ្នឹងក្តៅហើយចយម៉ែពួកហ្នឹង។
โอ้โหทุกคน พี เอช แอล ศูนย์สาม นะครับนะ นะครับ คิดจะทำร้ายนะครับประเทศไทยนะครับ โดยนะครับทางอ้อมนะครับ หวังนะครับที่จะให้นะครับน้ำนะครับ มานะครับท่วมประเทศไทยนะครับนะเพราะว่านะครับ พี เอช แอล ศูนย์สาม เนี่ย มันจะเอาถล่มนะครับเขื่อนนะครับเขื่อนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตามนะครับ จุดต่างๆนะครับนะ ถ้าสมมติว่าเขื่อนแตกนี่ก็คือโอ้โห น่าจะเสียหายมากเลยนะครับเสียหายหนักมากนะครับนะ นะครับ ก็ลองดูนะครับนะว่าถ้าเกิดว่า มันยิงจริงๆนะครับนะ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันยิงจริงๆนะครับ ก็ นะครับพนมเปญนะครับ ก็จะไม่เหลือนะครับนะเหมือนกันนะครับนะ นะครับคิดว่าทหารไทยเขาจะปล่อยไว้ อย่างนี้เหรอนะครับนะนะครับ มันไม่ได้ทำกันง่ายๆหรอกนะครับนะ นะครับ มันไม่ทำกันได้ง่ายๆนะครับนะถ้าเกิดเขมรกล้าทำจริงๆนะครับนะ บอกได้เลยนะครับนะ นะครับ กัมพูชานะครับดีไม่ดีนะครับหายทั้งประเทศนะครับนะบอกเลยนะครับนะ ยังไงนะครับ ไทยก็เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับนะ นะครับ ก็คือนะครับ คลิปนี้นะครับก็คือ จ่าบอยนั่นแหละครับโมโหนะครับโกรธแค้นนะครับแทนทหารไทยนะเอ้ยแทนทหารกัมพูชานะครับ นะครับก็เลยนะครับ ไปฟ้องเพื่อนคนนี้นะครับนะครับให้ออกมานะครับ อัดคลิปนะครับ ปลุกกระแสนะครับชาวชาวเขมรนะครับเพื่อจะให้ชาวเขมรนะครับไปบีบ ทหารเขมรนะครับเพื่อที่จะให้ ใช้นะครับ พี เอช แอล ศูนย์สาม นะครับ นะครับมายิงนะครับถล่มเขื่อนนะครับภูมิพลนะครับประเทศไทยนะครับทุกคน
จัดเลยพี่น้องเนี่ยเขื่อนน้ำมันนี่เอาไว้ทำไม ยิงให้แตกให้มันตายให้หมดซะไอ้พวกไทยสยาม อย่าให้มันอยู่ในโลกนี้จัดไปเลย ยิงแตกเลย เขื่อนน้ำมันเนี่ยมีกี่จุดล่ะจัดเลย อย่าเก็บไว้ ไอ้เชี่ย แม่ง
សុំប អាទំនប់ទឹកយៈនៅថៃហ្នឹងបាក់យប់នឹងបានអត់បាក់ថ្ងៃហ្នឹងបានអត់ព្រោះមានអារម្មណ៍ថាថៃពេលនេះវាអត់សូវគ្រប់ទឹកខ្លាំងអញ្ចឹងសូមមេត្តាណាសូមក្រសួងកម្ពុជាជួយចេញធ្វើការផងសូមឲ្យយប់នឹងបាក់ទំនប់ទឹកថៃហ្នឹងផងណាចាសូមអរគុណបាក់យប់នឹងទៅណាបាក់យប់នឹងទៅខ្ញុំសូមសំពះនេះខ្ញុំសូមអុជធូបទៀតនេះសូមឲ្យបាក់យប់នឹងទៅអាទំនប់ទឹកថៃហ្នឹងណា។
โอ้โหทุกคน คิดเห็นอย่างไรครับกับคลิปนี้นะครับทุกคนครับ สาวเขมรนะครับ นะครับต่างกันก็พากันออกมานะครับนะครับสาปแช่งนะครับนะครับเพื่อที่จะให้น้ำนะครับท่วมประเทศไทยนะครับทุกคนครับ นะครับ คิดอย่างนี้นะครับคิดได้ยังไงนะครับนะ นะครับ สำหรับ คนเขมรนะครับทุกคนครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ